สวัสดีครับ ผมออฟครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ครับ และนี่ก็คือรายการ แอบมาบอกครับ เป็นรายการที่จะอัปเดตเกี่ยวกับ SET50 Index Future นะครับ ใครที่ยังไม่เคยดูรายการนะก็สามารถดูรายการไปพร้อมๆกันได้นะครับ เพราะว่าเราจะอัปเดตกราฟในช่วงท้าย และก็ใครที่มีคำถามก็สามารถทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะมีการตอบคำถามด้วยนะของเพื่อนๆที่ถามมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องหุ้นหรือว่าเรื่อง TFEX ก็ตามครับ และรายการของเราจะมีอยู่ 2 ช่วงนะครับ ช่วงแรกจะเป็นช่วงของการตอบคำถาม และช่วงที่ 2 จะเป็นช่วงการดูกราฟครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าช่วงแรกกัน ผมขอประชาสัมพันธ์สัก 3 เรื่องแล้วกันนะครับ เรื่องแรกเลยตอนนี้ทางช่อง Money Hero ของเรา กำลังจะเปิดคอร์สแบบคอร์สสดนะครับ เพื่อที่จะพบปะกับเพื่อนๆนักลงทุนด้วยนะ แล้วก็คอร์สนี้เราเปิดปีละครั้งเท่านั้นเองนะครับ และรับจำนวนจำกัดด้วย ตอนนี้ก็มาเกินครึ่งแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะ เรียนคอร์สสดกับทางทีมงานช่อง Money Hero ของเราก็สามารถติดต่อได้ที่ Line @MoneyHero เลยครับ และรายละเอียดคอร์สตอนนี้ขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้วครับ แล้วก็เรื่องที่ 2 นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะสนับสนุนช่อง Money Hero นะครับ ก็สามารถคลิกที่ปุ่มสมัครได้เลยนะครับ และเพื่อนๆเป็นสมาชิกกับช่อง Money Hero แล้ว เพื่อนๆจะได้รับหุ้นการบ้านทุกวันอาทิตย์ครับ ได้ดูคลิปการเลือกหุ้นเข้าพอร์ตที่จะทำเป็นมินิคอร์สของอาจารย์พืชจะลงให้ดูทุกวันจันทร์นะครับ และเป็นคลิปการอัปเดต SET50 Index Future ที่จะลงให้ดูทุกวันพุธครับ และเรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องที่ 3สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเรียนหุ้นแบบ online นะครับ ทางช่อง Money Hero ของเราก็มีคอร์สแบบ online ที่เรียนใน Facebook กลุ่มปิดครับ คอร์สของเราก็จะมีตั้งแต่คอร์สอ่านงบการเงินพื้นฐานนะครับ ไปจนถึงคอร์ส Basic Technical สำหรับคนที่ดูกราฟไม่เป็นก็สามารถเรียนคอร์สนี้ได้ และใครที่มีพื้นฐานทางด้านกราฟเทคนิคแล้วก็สามารถเลือกเรียนวัดพลังหุ้นนับ wave อย่างง่ายนะครับ จะเป็นการนำ Elliott Wave มานับให้ดูแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็จะมีคอร์ส DW ด้วยเหมาะสำหรับตลาดช่วงนี้เลย ถ้าใครสนใจอย่าลืมติดต่อได้ที่ Line @MoneyHero ได้เลยครับ แล้วตอนนี้เราจะไปเข้าช่วงแรกของรายการเลยก็คือช่วงของการตอบคำถามนั่นเองครับ ไปเลยครับ
ก็มาถึงช่วงการตอบคำถามแล้วนะครับ ในคำถามของสัปดาห์ที่แล้วนะ มีคอมเมนต์แค่ 10 คอมเมนต์เท่านั้นเองนะครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อ <laughs> เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วผมไม่ได้ตอบคำถามเพื่อนๆนะ ผมอัดรายการอยู่นอกสถานที่นะครับ ก็เลยไม่ได้วาร์ปเข้าไปตอบคำถาม วันนี้ก็กลับมาอัดรายการแบบปกติแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาตอบคำถามเพื่อนๆกันนะคำถามแรกเลยนะครับ จากคุณเต้เต้ ถ้าใช้หลักการเข้าซื้อและ จุดขายด้วยการตัดของ EMA 2 เส้นตัดกัน มีข้อเสียอะไรบ้างครับ แล้วควรตั้งจุด stop loss เพิ่มเติมไหมครับ ขอบคุณมากครับ แน่นอนครับต้องตั้งจุด stop loss อยู่แล้วนะ เรามีจุดซื้อเราก็ต้องมีจุด stop loss ครับ ส่วนข้อดีข้อเสียของตัว EMA ก็ มีนะ ข้อดีของเขาก็คือนะครับเวลาเส้นมันตัดกันเนี่ยมันก็วิ่งไปได้ยาว ถ้าวิ่งไปได้ยาวเราจะได้กินคำใหญ่มากๆ แต่ว่าข้อเสียของเขาคือถ้าเราไปเจอช่วงของการทำ sideway นะครับ ก็เราจะซื้อขายขายอยู่งั้นนาน นานพอสมควรนะ เดี๋ยวผมพามาดูตัวอย่างข้อดีก่อนแล้วกัน ข้อดีของ EMA ตัดกันนะครับ ในกราฟที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ผมใช้ EMA 15 ตัด 35 แล้วก็เปิดหุ้น GULF ให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ เนี่ยครับจังหวะแรกเลยที่ EMA ตัดกันนะ หลังจากที่ราคามัน sideway down มาตรงนี้เนี่ย EMA ตัดกันชุดนี้นะครับที่ราคาโซนประมาณ 13 บาท 50 สตางค์ พอตัว EMA 15 ตัด 35 ขึ้น หลังจากนั้นก็ เป็นจุดซื้อนะครับ จุดซื้อที่ดี ตามสัญญาณของ indicator ครับ แล้วก็ถือครับ แต่วิธีการซื้อแบบนี้นะครับ คุณต้องหาจุด stop loss ด้วย stop loss ใต้ EMA ไหม หรือว่า stop loss ตาม Dow Theory นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณนะครับ ว่าเราจะเทรดแบบไหน แต่ส่วนตัวผมนะครับตั้ง stop loss ตาม Dow Theory น่าจะปลอดภัยกว่า เพราะว่าราคามีการ overlap เส้น EMA อยู่เป็นประจำนะครับ เพิ่งซื้ออย่างนี้ อันนี้ก็จะได้ขายแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ตาม Dow Theory เลยครับ นี่คือจุดซื้อจุดแรกนะครับ ก็ตั้ง stop loss ไป หลังจากนั้นก็รอให้ EMA มันตัดกัน แล้วค่อยขาย พอราคามันวิ่งไปเรื่อยๆ มีเห็นไหมราคามีหลุด EMA 2 เส้นด้วย แต่ว่า EMA มันไม่ได้ตัดกันนะครับ ก็แปลว่าจุดนี้ก็ยังไม่ได้ขาย ก็ถือต่อมาเรื่อยๆครับซื้อ 13.5 รอให้มันตัดกันแล้วค่อยขายเนาะนี่ฮะตัดกันละ ตัดกันลงละ EMA สีแดงนะครับ ตัดสีฟ้าลงก็จุดขายตอนนี้อยู่ที่ 32 บาทนะครับ เห็นไหม นี่คือจุดขาย และช่วงระหว่างทางมันก็มีการหลุด Dow Theory บ่อยพอสมควรเห็นไหมขึ้นย่อทะลุหลุดดาวตรงนี้ก็หลุดดาวเหมือนกัน แล้วก็ขึ้นไปใหม่นะครับ เพราะว่า EMA มันยังไม่ตัดกันไง การหลุดดาวแบบนี้ก็มันเป็นลักษณะของการเสียทรงในคลื่นย่อย แต่ว่าในเทรนด์หลักนะครับ เทรนด์ใหญ่มันก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นั่นเองครับ ก็แสดงให้เห็นว่า EMA ก็เป็นข้อดีแบบนี้ฮะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีสัญญาณซื้อมาอีกนะ แท่งนี้นะครับ EMA ตัดกันบริเวณนี้ก็จะได้ทุนประมาณ 34 บาท 25 สตางค์เพิ่งขายได้อีกแล้ว และพอขึ้นไปได้แป๊บหนึ่งร่วงครับเนี่ยหลุด EMA ตัดกันลง ไม้นี้ก็จะขาดทุนไป 32 บาท 75 สตางค์ที่เราต้องขาย แล้วก็สักพักหนึ่งก็มีสัญญาณการตัดกันอีกแล้วนะครับของ EMA เนี่ยประมาณโซนนี้ครับ 33 บาท 25 ตังค์ ถือมาได้สักพักหนึ่งก็ตัดลงแล้วครับ ตรงนี้ก็ต้องขาย take profit ไป 34 บาท 75 ตังค์กำไรบาทหนึ่งนะครับ แต่ช่วงนี้มีการตัดขึ้นเห็นไหม ถ้าเราซื้อตามสัญญาณก็จะได้ 37 บาท แล้วก็ตัดลงก็ขายขาดทุนไปที่ 33.75 แล้วหลังจากนั้นราคาก็ลงตามเทรนด์หลักของเขาก็ลงอย่างเดียวนะครับสำหรับหุ้นตัว GULF ตัวนี้ นี่ก็เป็นวิธีการซื้อขายแบบ EMA ตัดกันนะ แต่ว่า เราก็สามารถตั้งค่าได้แหละครับว่าเราจะใช้ EMA แบบไหน สั้น ยาว กลาง อะไรพวกนี้ฮะเราก็สามารถเลือกได้ตามที่เรา backtest ย้อนหลังมาครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับจากคุณชายุดานะครับ ติดตามตลอดค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับจากคุณ ต้นนะครับโลโซแมนขอบคุณครับ คอมเมนต์มา ต่อไปนะครับ คุณโสรยาก็คอมเมนต์มาว่าขอบคุณค่ะนะครับ คุณธนกรอาทรประชาชิตก็ส่งรูปหัวใจมาขอบคุณมากๆครับ คุณวิรุธนะครับ ถามว่า จารย์ออฟครับ ช่วยอธิบายเกี่ยวกับตัวย่อหน่อยครับ เช่น S50 M21 S50 Z20 ว่าความหมายแต่ละตัวแปลว่าอะไรครับ มาดูกันนะครับ S50 นี่คือย่อมาจาก SET50 นะครับ ตัว M เนี่ยก็เป็นตัวซีรีส์นั้นๆนะ ซีรีส์ในปีหนึ่งเนี่ยเราก็จะเทรดหลักๆอยู่มีซีรีส์ H ซีรีส์ M ซีรีส์ U แล้วก็ซีรีส์ Z นะครับ ตัว M เนี่ยเป็นตัวอักษรย่อใช้แทนเดือนที่หมดอายุนะ อย่างตัวซีรีส์ M เนี่ยก็จะมีอายุการเทรดตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภาแล้วก็หมดมิถุนายนนะครับ ตัว M คือมิถุนานั่นเอง ส่วน S50 Z20 ข้างหน้าเหมือนกันนะครับ คือ Z50 นะ ส่วน Z นี่คือ เป็นตัวย่อนะครับ ตัวที่ใช้แทนเดือนหมดอายุก็คือเดือนธันวาคมนั่นเองครับ มีอายุการเทรดตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาจนถึงธันวาครับ ส่วน 20 กับ 21 หลังตัวอักษรนะครับ แสดงถึงตัวย่อเป็นปีคศครับ 20 ก็คือคศ 2020 นะฮะ 21 ก็คือ 2021 ครับ คอมเมนต์ถัดไปนะครับ ความฝันพรุ่งนี้ขอบคุณครับ คอมเมนต์ถัดไปครับ คุณอนุชิตก็ขอบคุณมากครับผม คอมเมนต์ถัดไปนะครับ จากคุณไพรจารุวรรณ ถ้าเป็น false break ครั้งที่ 1 แล้วราคา กลับตัวลง ไม่ควรกลับตัวถึงประมาณไหนคะ ถึงจะมีลุ้นเบรกจริงได้อีกรอบ จริงๆมีในรายการหุ้นเด่นรอบวันนะครับ เป็นประจำเลย ซึ่งผมก็ได้อธิบายไว้ในรายการแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะย้ำให้อีกทีนึงนะ การกลับตัวรอบแรกนะครับ ชุดนี้ ขึ้น พักทะลุนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าการกลับตัวแรกนะครับ แล้วก็จุด stop loss นะ ถ้าราคามันพลิกตัวกลับลงมา ไม่ควรจะหลุด low ในจุดเริ่มต้นเทรนนะครับ หรือว่าจุดเริ่มต้นการกลับตัวนั่นเอง อยู่ที่ 96 บาทนะ ในกราฟนี้ราคาอยู่ที่ 96 บาท เพราะว่าการกลับตัวครั้งแรกนะ ราคามีโอกาสหลุด high low สูงครับ ถ้าสมมติว่าตีนับขึ้น Elliott Wave นะครับ จะมีโอกาสหลุด high low ซึ่งเวลาเจอ break high ครั้งแรกตั้ง stop loss ไว้ที่ low เลย จะปลอดภัยที่สุดครับ และถ้าหลุดก็ต้อง cut loss นะ แต่ถ้าไม่หลุดแล้วไปเบรกกรอบบนได้ก็จะเป็นดังภาพนี่แหละครับ ราคาก็จะกลับเป็นขาขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ ต่อไปนะครับคอมเมนต์สุดท้ายแล้วจากคุณโซลีลิส ขอบคุณครับมีประโยชน์มากๆเลยครับ ก็ขอบคุณเช่นเดียวกันนะครับที่ติดตามครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ10คอมเมนต์ที่คอมเมนต์กันมาถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับมีคำถามก็สามารถทิ้งคำถามไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับแล้วสัปดาห์หน้าผมจะเอาคำถามของเพื่อนๆมาตอบในรายการเอาละครับช่วงถัดไปเดี๋ยวเราไปดูแนวโน้มของ SET50 กันดีกว่าครับว่าในสัปดาห์หน้า SET50 เนี่ยมีโอกาสจะวิ่งไปในทิศทางไหนได้บ้างครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ S50 Z20 นะ มาดูกราฟกันเลยนะครับว่าปัจจุบันสถานการณ์เป็นอย่างไรกันบ้าง ก็แน่นอนครับเป็นขาลงชัดเจนนะหลังจากที่เราคาดการณ์ว่ามี Divergence ตรงนี้นะครับที่ RSI และมีการเด้งขึ้นชุดนี้น่าจะเป็นการที่จะเปลี่ยนเทรนด์ได้แต่ไม่ได้ครับ หลุด low ไปแล้วนะครับหลังจากที่เกิด Divergence หลุด low เสร็จก็พักตัวนิดนึงครับแล้วก็หลุด low อีกแล้วนะครับเนี่ยแท่งนี้แท่งเขียวเนี่ยเป็นแท่งที่หลุด low ลงมา ก็เท่าที่ดูนะ มันค่อยๆซึมลงแบบนี้ก็เรียกว่าติดเทรนด์ไปแล้วครับช่วงที่เป็นเทรนด์อาจจะลงไม่แรงมากเหมือนช่วงเริ่มต้นแต่ว่าก็ยังมีความน่ากลัวอยู่นะแต่ว่าในเคสนี้นะผมก็อยากจะ เล่าให้ฟังถึงเรื่องของการเคลียร์ Divergence นะ ก็มีคำถามมาหลังไมค์นะครับเยอะแยะพอสมควรเลยว่ามี Divergence แล้วเราสามารถวางแผนการเทรดได้ไหมมันซื้อตรงนี้เลยได้ไหมก็ จริงๆต้องบอกว่า มันทำได้และไม่ได้นะครับสำหรับคนที่มีความรู้มากๆนะครับแล้วก็จับจังหวะการเทรด Divergence ได้เนี่ยชุดที่เกิด Divergence เนี่ยสามารถเล่นได้ นะชุดที่เกิด Divergence โซนนี้ก็จะดูพฤติกรรมราคาแล้วก็ดูแท่งเทียนการกลับตัวนะครับถ้าเกิด Divergence ปุ๊บราคามันมีการดึงกลับอย่างรวดเร็วอันนี้คือถ้าไม่เฝ้าหน้าจอจะไม่รู้นะถ้ามาอยู่ดีมาเปิดกราฟดูอย่างนี้เราจะไม่รู้เลยว่าพฤติกรรมณปัจจุบันนั้นณเวลานั้นมันเป็นยังไงแต่ว่าถ้าเราดูหน้าจออยู่เราจะรู้เลยว่าเฮ้ยชุดนี้มีการดึงกลับแบบนี้น่าเสี่ยงไหมนะครับไม่ได้หมายความว่าเราเข้าไปแล้วเราจะกำไรเลยนะถ้าเราเห็นปุ๊บเราเข้าไปเสี่ยงอ่ะเราก็จะวาง stop loss เหมือนกันนะครับจากชุดนี้ที่เกิด Divergence เนี่ยแท่งที่สามารถเข้าได้นะ ถ้าอยู่หน้าตลาดนะครับก็จะเห็นว่าแท่งนี้จะเป็นแท่งที่ confirm การเข้าแต่ว่ามันก็วิ่งขึ้นมาในคลื่นย่อยชุดนี้นะครับก็วิ่งขึ้นมาถึง 78.6% ของ Fibo Retracement ที่ผมตีไปแล้วก็ขึ้นมาสูงพอสมควรจุดทำกำไรมันก็จะเหลือนิดเดียวมันก็เหมาะกับการเล่นสั้นนะครับถ้าจะเล่น Divergence ในลักษณะแบบนี้นะแต่ว่าถ้าดูในอีกแผนหนึ่งนะในรูปแบบหนึ่งหลังจากเกิด Divergence เสร็จปุ๊บเนี่ย จะมีการ รอดูการฟอร์มตัวของราคาครับรอให้เขาสร้างฐานให้เสร็จก่อนแล้วเราถึงจะรู้ว่าชุดนี้มันเป็นคลื่นอะไรนะ เพราะว่าหลังจาก Divergence เสร็จเนี่ยส่วนมากการเด้งขึ้นเนี่ย เราจะคาดการไว้แล้วว่ามันเป็น wave หนึ่งส่วนตัวผมนะจะคาดการไว้แล้วว่ามันเป็น wave หนึ่งแล้วไม่รู้ว่ามันจะเด้งแรงขนาดไหนก็ต้องมาดูที่หน้างานแต่ว่าถ้าเกิด Divergence ปุ๊บแล้ว wave หนึ่งมันไม่แรงโอกาสที่ราคาจะหลุด low ในตำแหน่งที่เกิด Divergence ก็สูงอย่างเช่นชุดนี้เป็นต้นนะครับเนี่ยเกิดเด้งขึ้นไปนิดเดียวแล้วก็หลุด low ลงมา เพราะฉะนั้นการเกิด divergence เนี่ย คือถ้าคุณอยากเล่นเลย คุณต้องอยู่ที่หน้างานด้วย แล้วก็ดูพฤติกรรมราคาด้วยว่ามันมีการดึงไหม ราคามันเหมือนจะไม่หลุดไหมนะครับอันนี้ต้องใช้ประสบการณ์หน่อย ถ้ามันมีการดึงแล้วราคาทำทรงเหมือนจะไม่หลุดหรือว่ามีแท่งกลับตัว อันนั้นคุณสามารถเทรดได้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้อยู่หน้างาน ผมไม่แนะนำให้เทรดตอนที่เกิด divergence เพราะว่าคุณจะเจอสภาวะของการเคลียร์ divergence อย่างในภาพตัวอย่างที่เห็นตอนนี้ครับ ตัว SET 50 มันเคลียร์ divergence เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่ไม่มีเวลาดูจอนะครับ เวลาเจอสัญญาณ divergence คุณอย่าเพิ่งไปทำอะไร คุณต้องรอก่อน รอให้เกิดการกลับตัวชัดเจนซะก่อนนะครับ คุณค่อยวางแผนเทรดทีหลังนะ ไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู ทรงกราฟกันก่อน ตอนนี้ SET 50 ก็เป็นขาลงชัดเจนนะครับ วันนี้ผมเอา EMA มาเรียงให้ดูกันด้วยนะ 4 เส้นเลยนะครับ จะได้เห็นว่า เทรนด์มันเป็นขาลงนะ ชัดเจน เวลาคุณไปเทรดสวนเนี่ย เทรดขึ้นเนี่ย คุณก็ต้องออกให้ไวนะครับ ไม่ใช่เทรดไม่ได้นะ เทรดได้แต่ต้องออกให้ไวนั่นเอง เพราะว่าเทรนด์หลักเขาเป็นขาลงนะ ตัว MACD เองก็เหมือนกันนะครับ เนี่ย ช่วงที่ราคามีการ break high ขึ้นย่อยนะ ช่วงนี้ ราคามีการ break high ขึ้นย่อย แต่ว่า ถ้ามัน break ในขาลงนะครับ โอกาสที่จะขึ้นมันก็น้อย โอกาสจะขึ้นมันก็น้อยนะครับ MACD มันก็ช่วงนี้มันก็อยู่ต่ำศูนย์อยู่นะ ตัว RSI ก็ยังไม่ได้มี divergence นะครับ หลังจากที่ break high ขึ้นไป ถ้าเอา indicator มาประกอบด้วยมันก็จะดูได้เยอะมากขึ้นนั่นเองครับ มันจะดูได้เยอะกว่าการดู price แต่ว่าถ้าเราดู price อย่างเดียวเลย มันจะทำให้เราตัดสินใจเทรดได้เร็วขึ้น เครื่องมือน้อยก็ทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะ แล้วก็ทำ money management ให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนเข้าเทรด มันก็จะทำให้เรามีความเสี่ยงไม่เยอะนั่นเองนะครับ หลักๆเลยนะก่อนการเก็งกำไรนะครับ ผมอยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า คุณต้องมีความรู้ 3 อย่างนี้ก่อนที่จะเทรดเก็งกำไรนะครับ อย่างแรกเลยก็คือกราฟเทคนิคเนี่ยนะครับ ต้องดูกราฟให้เป็นก่อน อ่านกราฟให้เป็นก่อน แยกเทรนด์ให้ได้นะครับ หาจุดกลับตัวให้เป็นนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือ money management อันนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าถ้าเราทำ money management เป็นนะครับ เวลาเราเสียหายเราจะเสียหายจำกัด แต่ว่าถ้าเราได้กำไรเราก็จะดูที่หน้าเทรดของเรานะ ถ้าสมมติหน้าเทรดเราเนี่ย การทำกำไรอยู่ที่ 3 ต่อ 1 เท่านะครับ risk to reward ratio 3 ต่อ 1 เท่า เวลากำไรกำไร 3 เท่า เวลาขาดทุนขาดทุนแค่ 1 เท่าหรือ 1 ส่วนเท่านั้นเองนะ ถ้าสมมุติตั้ง risk ไว้ที่ 1,000 บาทนะครับ เนี่ยตั้ง risk ไว้ที่ 1,000 บาท แล้วเทรดทั้งหมด 10 ครั้ง มันจะเขียนยากเลยนะ ผมขอเขียนตัวย่อแล้วกันนะครับ risk to reward ratio ของเรานะครับ หน้าเทรดของเราจะอยู่ที่ 3 ต่อ 1 นะ สมมตินะ แล้วก็คุณเสี่ยงที่ 1,000 บาทนะครับ เทรด 10 ครั้งนะครับ คุณแพ้ไป 6 ครั้ง แพ้ 6 ครั้งนะครับ คุณชนะแค่ 4 ครั้ง ผลรวมของพอร์ตจะเป็นอย่างไร ครับผลรวมของพอร์ตจะเป็นอย่างไร ก็คือ พอร์ตรวมจะเป็นกำไรนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเราเทรดเนี่ยเราชนะทีหนึ่งเราได้3ส่วนเลยนะจากของความเสี่ยงนะครับเทรดทีหนึ่งนะสมมุติว่าเราตามภาพนี้เลยนะชนะ4ครั้งนะครับก็คือเทรดครั้งหนึ่งเราชนะได้ 3,000 บาทนะครับแล้วก็คูณ4เข้าไป 3,000 ตรงนี้คูณ4เข้าไปนะครับก็จะได้ 12,000 แต่เราแพ้ไป6ครั้งก็เอา 1,000 เนี่ยคูณ6ก็ 6,000 ใช่ไหม สรุปการเทรด10ครั้งแพ้6ชนะ4ผลรวมเรามีกำไรอยู่ถึง 6,000 บาทนะครับแบบนี้ก็คือการทำ Money Management ถ้าทำเป็นนะครับคุณก็จะคุมความเสี่ยงได้แบบนี้ไปเรื่อยๆและเทรดในระยะยาวคุณก็จะสามารถชนะได้นั่นเองครับแล้วก็หน้าเทรดของคุณก็แน่นอนแล้วครับ3ต่อ1อย่างน้อยๆก็ต้อง3ต่อ1แหละถ้าคุณเทรด1ต่อ1แพ้5ชนะ5มันก็เท่ากับไม่ได้เทรดใช่ไหมดีไม่ดีก็โดนค่าคอมไปด้วยนะครับค่าคอมมิชชั่นแบบนี้นั่นเองครับและอีกเรื่องนึงนะครับที่ต้องมีก็คือ mindset เนี่ย3เรื่องที่ต้องมี mindset ก็คุณต้องมีทัศนคติที่ดีนะครับหรือว่ามีทัศนคติที่เป็นบวกกับการเทรดด้วยกับตลาดด้วยนะเพราะว่าถ้าคุณมีทัศนคติที่ไม่ดีเวลาคุณขาดทุนนะครับคุณก็จะโทษนั่นโทษนี่นะเวลาคุณกำไรคุณดีใจเวลาขาดทุนคุณก็จะไปโทษทุกอย่างเลยหน้าเทรดไม่ดีบ้างแล้วก็ไปเปลี่ยนหน้าเทรดบ้างอะไรพวกนี้นะฮะ ทั้งที่หน้าเทรดของคุณมันดีอยู่แล้วมันทำได้3ต่อ1เท่าทุกครั้งอยู่แล้ว ซึ่งการ cut loss มันเป็นเรื่องปกติอย่าลืมนะครับว่ากราฟเทคนิคเนี่ยมันคือสถิตินะ ทรงกราฟแบบนี้มันเคยเกิดในอดีตและปัจจุบันมันอาจจะเกิดก็ได้นะครับแล้วก็จะคาดการณ์จากในอดีตเอามาดูในปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นนะครับมันก็จะมีความผิดพลาดให้เห็นอยู่ เหมือนกันถ้าสมมติว่าราคามันเกิดหลุด stop loss ลงมาเราก็ต้อง cut loss นะแล้วก็ ทำหน้าที่ของตัวเองก็คือไปวางแผนเทรดในตัวใหม่พอตัวไหนที่มันเข้าเป้ามัน win นะครับมันก็จะได้กำไรมาตามที่เราต้องการนั่นเองครับ3อย่างนะกราฟเทคนิค การทำ money management แล้วก็ mindset นะครับ3อย่างนี้คือคุณต้องมีก่อนที่จะเทรดเก็งกำไรนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่มีนะต้องรีบศึกษาเลยนะครับ3อย่างนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูต่อกันนะครับผมนอกเรื่องไปเยอะเลย มาดูกราฟของ SET50 กันเทรนแน่นอนเป็นขาลงนะครับหลายๆอย่างก็บอกใน indicator ก็บอก Divergence ก็ถูกเคลียร์ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นในสัปดาห์หน้านะครับหรือว่าสัปดาห์ถัดๆไปการเด้งขึ้นชุดนี้นะครับจะเป็นการเด้งขึ้นเพื่อ ลงต่อนั่นเองครับ ถามว่าเราจะหาจังหวะเปิด short หรือว่าเล่น put ได้ตรงไหนก็ต้องรอให้ราคาเด้งขึ้นมาก่อนถ้าเราจะเข้าตรงนี้นะครับ แล้วราคามันไหลลงไปเลยมันไหลลงเลยเปี้ยงเลยโอเคคุณก็มีกำไรช่วงนี้นะครับช่วงที่มันไหลลงมาแต่ว่า ถ้าสมมุติว่าคุณเปิด short ตรงนี้แล้วราคาเด้งขึ้นไป คุณทนได้ไหมว่าพอร์ตคุณมันติดลบจากตรงนี้ สมมุติคุณเล่น 5 สัญญา เปิดที่ 750 มันเด้งกลับขึ้นมาที่ 800 นะครับ เนี่ยเด้งกลับมา 800 เปิด 750 นะ เด้งมา 800 โดนเท่าไหร่ 1,000 นะครับ คูณ 50 เข้าไป ก็ 50,000 บาท คุณทนได้ไหมเวลาเห็นพอร์ตคุณลบ 50,000 บาท แล้วเงินในพอร์ตคุณมีเท่าไหร่อย่างเงี้ย ถ้าสมมุติเงินในพอร์ตมีไม่พอคุณก็อาจจะโดน <laughs> marketing โทรตามนะครับ ให้เติมเงินหน่อยนะครับ ถ้าเล่น TFEX นะ ถ้าเล่นเป็น DW ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาการเปิดตรงนี้เนี่ยโอเค มันมีโอกาสกำไรเลยก็จริง แต่ว่าถ้ามันเด้งขึ้นคุณก็จะ ทนไม่ได้นะครับ กับผลของการขาดทุนตรงนั้น เพราะฉะนั้นก็อาจจะรอเลือกทุนดีๆหน่อย ถ้าสมมติขึ้นมาสัก 780 790 นะครับ คุณก็วางจุด ดักไว้นะครับ อาจจะ short แถวนี้เพราะว่ามันใกล้จุด stop loss นั่นเองครับ ความเสี่ยงต่ำไง ถ้าสมมติเปิดได้ใกล้จุด stop loss จุด stop loss คือ 810 นะครับ อันนี้ถ้าสมมติเล่น time frame day นะ ไม่รู้ว่ามีใครเล่น time frame day ไหมนะ790 ไป 820 มันก็แค่ 30 จุดนะครับ ถ้าเปิด 5 สัญญาก็อาจจะโดน 30,000 นะ 30,000 ตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าราคามันไม่ผ่าน มันเด้งขึ้นมาแล้วไม่ผ่านจุด high เดิมของเขาเนี่ย แล้ววกกลับลงมานะครับ เราก็วางจุด take profit ไว้ที่ low เลยนะครับ เอาประมาณ 740 แล้วกันนะ 740 นะ เปิด 790 นะครับ ไล่ลงมา 740 กี่จุดอะ 50 จุดนะครับ เสีย 30 จุดได้ 5 50 จุดนะ ก็ เกือบ 2 เท่านะครับ เกือบ 2 เท่า ซึ่งใน time frame ใหญ่แบบนี้ เวลาเราวางแผนเทรดก็จะมีประมาณนี้มันก็ไม่ยากเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าคุณจะเทรดใน time frame เล็กเดี๋ยวผมพาไปดูที่ 60 นาทีแล้วกันนะครับ 60 นาที ถ้าจะเทรดใน time frame เล็กคุณก็ต้องรอสัญญาณการกลับตัวก่อน ทุก ๆ ครั้งที่มีการเด้งขึ้นมาเนี่ย มันจะ มีฟอร์มตัวของราคา มันจะมีการเสียทรงนะ อย่างชุดนี้นะครับ ขึ้นย่อทะลุเนี่ย ขึ้นย่อทะลุเสร็จปุ๊บในขาลงเนาะ พักตัว break เป็นเทรนใน time frame 60 ขึ้นไปสักพักหนึ่งลงเด้งลงหลุดเนี่ยฮะ นี่คือสัญญาณการ เปิดที่ดีนะครับ เปิดสถานะที่ดีแล้วก็เนี่ยฮะวาง stop loss ที่ด้านบน หลังจากนั้นราคาร่วงลงมาปึ๊บลงมา มีการเด้ง อันนี้คือชุดสัญญาณการกลับตัว แล้วก็มีการหลุดนะครับ คือกลับตัวตรงนี้สร้างไม่ได้ในสร้างฐานไม่ได้ใน time frame 60 แล้วก็หลุดลงมา หลุดลงมาเสร็จปุ๊บ ถ้าเราเปิดสถานะตรงนี้ ราคามันเด้งขึ้นมาตรงนี้ โอ้โห เครียดนะ บอกให้ว่าเครียดมากๆนะ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะรอหน่อย รอความชัวร์นะครับว่า เฮ้ย มันเด้งขึ้นมา แล้วมีการกลับตัวแล้วนะครับ ค่อยเปิด แต่ว่าในชุดนี้นะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา มันไม่มีจังหวะเลยนะ ส่วนตัวของผมนะครับ คนอื่นอาจจะได้เทรดนะ แต่ของผมไม่ได้เทรด เพราะว่ามันไม่มีจังหวะที่ผมชอบ นะ จังหวะที่ไม่คุ้นเคยเราก็ไม่อยากจะเสี่ยงเล่นนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสพลาดสูงนั่นเอง จังหวะนี้ที่ราคามันขึ้นย่อทะลุเนี่ย มันก็มีการหลุด low อ่ะตรงนี้จริงๆก็สามารถเปิดได้แล้วก็วาง stop loss ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเปิดได้เหมือนกัน แต่ว่าผมก็ไม่ได้เล่นนะ เพราะว่า จุด stop loss กับจุดที่เปิดเนี่ยมันอยู่ไกลพอสมควรนะครับ อยู่ 10 จุดเลยนะ สัก 5 จุดนี่น่าจะโอเคนะ แล้วมันก็หลุด low ลงมา ตามภาพเลยนะครับ เป็นเทรนตามภาพมาเลย แล้วก็สัปดาห์ถัดไปนะครับเนี่ยมันก็กำลังฟอร์มตัวขึ้นมาอีกละการเด้งชุดนี้นะครับ อาจจะรอให้เขาเด้งขึ้นมาชัดๆก่อนนะ แล้วก็มีการเสียทรงนะครับมีการเสียทรงบริเวณใกล้ๆ แนว 770 นะครับ ซึ่งเป็น lower high นะครับของ time frame 60 นะครับ แต่ว่าถ้า lower high ของ time frame 60 มันใช้ไม่ได้นะ มันผ่านขึ้นมาได้ ราคามันฟอร์มตัวผ่านขึ้นมาได้ก็จะไปเจอนู่นแหละฮะ lower high ของ time frame day ครับ นะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ ถ้าราคามันฟอร์มตัวประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถเปิด position ได้นะ อันนี้คือตัดสินใจง่ายๆนะครับ เล่นตาม pattern ของกราฟไป ไม่ได้ใช้ indicator เข้ามามีส่วนประกอบนะ ก็ลองดูนะครับ ใครชอบแบบไหนนะ ส่วนถ้าคนที่โฟกัสหรือว่ารอที่จะเล่น ขาขึ้นนะครับ ก็แนะนำว่าคุณต้องรอสัญญาณการกลับตัวให้เหมือนชุดนี้ซะก่อน มีการเบรก2รอบนะครับ เบรกรอบแรกคือสัญญาณการกลับตัวนะครับ เบรกรอบ 2 คือเทรนนะ แต่ว่าคุณก็ต้องออกให้ไวหน่อยนะ เพราะว่าระยะของการขึ้นนะครับ ในช่วงของเทรนใหญ่ที่เป็นขาลงมันจะขึ้นได้นิดเดียวนะจากจุดนี้นะครับ จุดเข้าตรงนี้ก็คือ 790 วิ่งมาแค่ 809 เท่านั้นเองนะครับ มาไม่กี่จุดเอง แล้วก็พักตัวละ แล้วก็หลุดละนะ TFEX ก็มีข้อดีแบบนี้นะฮะ สามารถเทรดได้สองทางนะครับ ถ้ามันฟอร์มตัวขาขึ้นนะ คุณก็เล่นระยะสั้นไปนะครับ เก็บให้ไวนะ แต่ว่าถ้าคุณเทรดตามเทรนในระยะยาวนะครับ ในเทรนภาพใหญ่ที่เป็นขาลงเนี่ย คุณก็สามารถ มองลงได้นะครับ ถ้ามีสัญญาณการกลับตัวนะ สำหรับการอัปเดต TFEX ในวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรสงสัยทั้งเรื่องหุ้นทั้งเรื่อง TFEX ก็สามารถทิ้งคำถามไว้ได้ที่คอมเมนต์ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบเพื่อนๆในคลิปถัดไปนะ ก็คือคลิปของแอบมาบอกในสัปดาห์หน้านั่นเองครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ